กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับอยู่ที่ช่อง Computer Channel นะครับ วันนี้กับผมก็มาอยู่ในคลิปอะไรก็เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนะครับ ถ้าอยากดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับแนวทางมาบอกแนวทางการเตรียมตัวสอบก่อนสอบนะครับ ก่อนสอบเราจะพักไปประมาณ 10 วันนะครับ ซึ่งโรงเรียนผมจะให้พักตั้งแต่วันที่ 24 นะครับ เปิดมาก็วันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 ตุลานะครับ 2564 นะครับ จะสอบปลายภาคนะครับ สอบทั้งหมด 5 วันนะครับ เดี๋ยวให้ดูตารางสอบของม.4 เลยดีกว่าครับ แป๊บสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอหยิบตารางสอบแป๊บครับ ได้นะครับ ตารางสอบของม.4 อยู่ของทุกระดับชั้นครับ ตารางสอบ สอบปลายภาคนะครับ ก็วันจันทร์นะครับ ช่วงเช้านะครับของม.4 นะครับ จะสอบฟิสิกส์นะครับ หรือกลศาสตร์ครับ ช่วงบ่ายก็จะเป็นอังกฤษครับ แล้วก็ช่วงวันอังคารนะครับ ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ชีวะนะครับ ผมเรียนสายวิทย์คณิตนะครับทุกคน แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะสอบภาษาไทยนะครับ ในวันอังคาร วันพุธก็จะสอบคณิตในตอนเช้าคณิตหลักนะครับ วันพุธในตอนบ่ายก็จะสอบประวัตินะครับ วันพฤหัสตอนเช้าก็จะสอบพันธเคมีนะครับ เกี่ยวกับวิชาเคมีนะครับ วิทย์เคมี ตอนบ่ายก็จะสอบสังคมครับ วันศุกร์วันสุดท้ายในการสอบนะครับ จะสอบคณิตเพิ่มเติมครับ แล้วก็ตอนบ่ายก็จะมีแค่ม.4 สอบนะครับ ให้ดูนะครับ นี่มีแค่ม.4 สอบโซโล่เลยครับ โลกดาราศาสตร์ครับผม ก็คิดว่าจะผ่านไปได้นะ เพราะว่าเราต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือกันอยู่แล้วนะ ก็จะเอาวันหยุดที่หลายๆช่วงครับ มาอ่านหนังสือแล้วก็อัดคลิปให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าผมจะสรุปอ่านสรุปเป็นโน้ตเขียนโน้ตไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆไปครับ เผื่อเพื่อนๆอยากมาดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไปอ่านมั่งนะครับ โน้ตสรุปนะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักไลน์มาได้นะ เพื่อนในห้องตัวเองนะครับ ทักมาได้นะ ถ้าสนิทกับเราหรือไม่สนิทก็ทักมาได้ มาขอได้นะครับ เรามีโน้ตจดบันทึกอยู่แล้วนะครับ หรือเรามีหนังสือนะครับที่เป็นปึกใหญ่ๆมันก็สรุปมาให้คร่าวๆ มันจะไม่ละเอียดมากสักเท่าไหร่ แต่สรุปได้เข้าใจความมากครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ให้ตั้งใจเรียนหรือน้องๆพี่ๆนะครับ ที่กำลังเรียนอยู่ในการสอบปลายภาคนี้สำคัญมากนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ไม่ใช่เดาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่โกงกันนะครับ ทุกคน เฮ้ บอกตัวเองหรือเปล่า ไม่ได้บอกครับ ไม่ได้บอก มีหลายคนถามผมว่านะครับว่า ผมอะภูมิใจไหมที่เข้าโรงเรียน สตรีได้นะครับ ก็ภูมิใจมากนะครับที่เข้าได้นะครับ ก็ถามว่าตอนสอบเป็นยังไง ก็ทำได้มั่งทำไม่ได้มั่งนะครับ ทุกคน อันนี้ยอมรับเลยตอนสอบเข้าสตรีนะครับ สตรีสมุทรปราการคือสอบ ได้บ้างไม่ได้บ้าง พูดตรงจริงแต่มันก็ฟลุกถึงอันดับที่ผมสอบติดนะครับ คือสำรองนะครับ ก็ภูมิใจนิดนึงครับ ก็ วิธีหน้าก็คือโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ ก็จะเลือกเหล่าทอเป็นหลักครับทอทบแล้วก็ ทร ประมาณนี้แหละครับ ตรไม่เอาครับตรอยากเป็นหมอทหารครับ ถ้าเป็นหมอทหารมันก็จะมาเปิดคลินิกได้เวลาเรียนจบนะ ตรมันก็โอ้โหไม่มีสอนแยกไปทางการแพทย์ นะทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจากลาไปแล้ว ก็ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับทุกคน บ๊ายบายสวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ มีอะไรอยากจะให้ทุกคนนะครับ ดูว่า ผม ให้เดาว่าผมจะสอบวิชาอะไรได้เยอะที่สุด เกรดอะไรเยอะที่สุดอะเกรดวิชาอะไรได้ ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ ที่เป็นคลิปเตรียมตัวสอบ ep.1 เตรียมตัวสอบปลายภาค ep.1 ให้คอมเมนต์มาว่าผมจะสอบวิชาอะไรได้เกรด4มั่งครับ เกรด4เทอมนี้มีวิชาอะไรมั่งคอมเมนต์มาเลยครับ ก็ผมก็มีวิชา เดี๋ยวบอกเลยประวัติ คอมพิวเตอร์ หรือวิทยาการคำนวณ อังกฤษ reading อังกฤษธรรมดา อังกฤษ กลศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ คณิตศาสตร์เพิ่มเติมประวัติสังคมเยอะแยะครับ ที่ทุกคนเรียนม.4 เขาน่าจะรู้ น้องๆก็น่าจะรู้ไป search ดูใน Google นะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าผมจะได้เกรด4วิชาอะไรมั่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปละไปจริงๆครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับคลิปนี้ครับ บ๊ายบาย